นอกจากไข่แล้วปลาสดก็อาจจะแพงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากอาหารปลาที่แพงขึ้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างคนเลี้ยงปลากระชังในจังหวัดกำแพงเพชรยอมรับว่าต้องลดรอบการให้อาหารปลาลงไปค่ะ ประชาชนส่วนหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ พวกเขาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสิทธิ์คนละครึ่งไปซื้อหาสินค้าในครัวเรือนเพื่อแบ่งเบาภาระค่ะ สินค้าที่มีความต้องการสูงๆเลยนะคะ ก็คือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมไปเดินตลาดคงจะรู้แล้วนะคะ ว่าราคาเนี่ยพุ่งไปเกิน 60 บาทไปแล้ว กระทบกับ รายจ่ายของบรรดาผู้ซื้อทั้งหลาย โดยเฉพาะคนที่ทำร้านอาหารตามสั่งค่ะ
ไอ้ของทอดเนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันแพงน้ำมันมันแพงมากตอนเนี้ย คือก็อยากจะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะช่วยลงมาดูแล ผู้ประกอบการ ร้านค้าที่จำหน่ายพวกน้ำมันพืช คือให้มาตรวจสอบบ้างว่าราคาที่ขายอยู่มัน เป็นความเป็นจริงหรือไม่ นะเพราะว่าตอนนี้ผลกระทบที่ได้รับมันเยอะบ้างเยอะมากเลยล่ะ
เนี่ยครับ
ผู้เลี้ยงปลากระชังรายย่อย หนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรก็ปรับลดการให้อาหารปลาที่เลี้ยงเอาไว้ค่ะ จากวันละ 3 ครั้งเหลือวันละ 2 ครั้งเพื่อลดต้นทุน หลังจากอาหารปลาปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกกระสอบละ 50 บาท ตอนนี้อาหารปลาอยู่ที่กระสอบละ 550 บาทแล้วนะคะ ผู้เลี้ยงปลากระชังก็คาดว่าหลังจากเลี้ยงแล้วก็จับรุ่นนี้ขายได้แล้ว คงจะต้องเลิกเลี้ยงชั่วคราวค่ะแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวแล้ว
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเราบริษัทก็มาลงทุนให้ไงเราไม่แค่เลี้ยงลูกเอาลูกปลามาลง แล้วจับก็จับครั้งเดียวหมด ขาดทุนกำไรเห็นเห็นเลยไอ้นี่มันไม่งั้นเรารอไปค้ามาซื้อ <coughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อน ขาดทุนกำไรเห็นเห็นเลยนะ คือจับเลาะทีเดียวเลย
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ในเขตอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เปิดเผยว่าวันนี้อาหารสัตว์สำเร็จรูปขนาด 30 กิโลกรัม ปรับขึ้นราคา 6 บาท ไม่รวมน้ำมันในการจัดส่ง แจ้งลูกค้าให้ได้รับทราบแล้วนะคะ โดยให้สั่งซื้อล่วงหน้าเพื่อจำหน่ายในราคาเดิม ไม่ให้กระทบกับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นผู้มีรายได้น้อยค่ะ